อ้าวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณสานะคะจะพามาชิมอีกแล้วค่ะซึ่ง มาเที่ยวนครทั้งทีนะคะเมนูที่เด็ดของที่นี่นะคะซึ่งว่างคิดอะไรไม่ออกก็กินขนมจีนกันวันนี้ก็อีกแล้วค่ะวันนี้พามากินขนมจีนอีกแล้วร้านขนมจีนนะคะอยู่ที่อำเภอสิชลนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชชื่อร้านโกดำนะคะอยู่ที่เส้นเขาเรียกถนนรถไฟตรงนี้อยู่เส้นถนนรถไฟ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอ๋อเดี๋ยวนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะนี่ไก่ทอด ไก่ทอดมาเน้นๆคือไก่ก็ทอดสดๆนะคะ คือไม่อยากจะบอกเลยว่า <laughs> มันน่ากินมันหอมมากแล้ว เดี๋ยวให้ดูกันที่นี่นะคะถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อถึงว่าขนมจีนนะคะชาวใต้ของชาวใต้นะคะต้องเน้นผักด้วยนะคะเดี๋ยวพี่สาจะพาไปดูนะคะผักสดๆผักเยอะมากค่ะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนี่พลาดไม่ได้นี่ค่ะเมนูชาเย็น อ๋ออันนี้คือกาแฟ อันนี้คือชาเย็นมาที่นครต้องชิมกินชาเย็นนะชาเย็นขึ้นชื่อจะเป็นชามาเลชาใต้ชาซีลอนเขาเรียกชาซีลอน กินคู่กันอย่างฟินมากเลยเดี๋ยวพี่สาจะพาดูนะคะนี่คือชุดเล็กนะคะนี่ขนาดชุดเล็กนะทุกคนดูเร็ว นี่อันนี้คือน้ำยากะทิน้ำยาป่ามันจะมีมาเป็นชุดอย่างนี้ให้เลยนะคะอันนี้คือน้ำพริกหวานเรียกน้ำพริกหวานที่ขาดไม่ได้ก็นี่ค่ะนี่มาดูกันค่ะ ที่เห็นนี้นะคะจะเป็นชุดเล็กนะคะนี่ขนาดเล็กนะ จะมีน้ำยานะคะจะเป็นน้ำยากะทินะคะนี่ข้นๆแบบนี้แล้วก็น้ำยาป่านะคะใครที่ไม่ชอบกินกะทิแต่ชอบแบบเผ็ดๆก็แนะนำเมนูนี้เลยน้ำยาป่าแล้วก็น้ำพริกหวานอันนี้ก็จะออกหวานไปเลยนะคะเด็กน้อยทานได้เพราะว่าจะผสมถั่วแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะก็ อันนี้คือแกงไตปลาค่ะ แกงไตปลา มาที่นี่นะคะ ขนมจีนทางใต้นะคะที่เน้นอย่างหนึ่งก็คือผักต้องเยอะ เดี๋ยวพี่สาจะพาไปดูผักกัน นี่คือเครื่องเคียง นี่ทุกคนคะเห็นไหมคะว่าผักเยอะมาก ผักอะไรบ้างบางทีก็ไม่รู้จักเลยทีเดียว ผักเยอะจริงๆค่ะ คือทานขนมจีนนี่อย่างฟินมากที่นี่ผักเยอะมากค่ะ ผักตั้งไว้ให้อย่างนี้นะคะให้บริการตัวเองนะคะ นี่ดู คือเยอะจริงๆผักแต่ละอย่างบางทีนี่เคยกินบ้าง ลูกชิง คือผักแปลกๆที่เราไม่เคยอันนี้คือใบเล็บครุฑนี่ใช่หรือเปล่าใบเล็บครุฑที่เอามาทอดกับกุ้งอ่ะกุ้งแพอ่ะที่เราทำ ผักเยอะมากค่ะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่สาขอไปเก็บผัก ไปเตรียมผักเพื่อไปกินขนมจีนก่อนนะคะ
ร้านโกดำอยู่ในบรรยากาศร่มรื่นภายใต้สวนปาล์มนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดสิชลก็แวะเข้ามากันได้นะคะ ร้านจะอยู่ห่างจากถนนนครศรีสิชลประมาณ 200 เมตรค่ะ คุณสาแนะนำค่ะ คุณสาว่าดี สำหรับ EP นี้คุณสาลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า พาชิมพาชมพาช็อปที่ไหนติดตามนะคะ บ๊ายบาย